สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจเลี้ยงผึ้ง เอาละครับมื้อนี้ ผมมีโอกาสครับ ได้มา เยี่ยมเบิ่งสวนปาล์มพ่อใหญ่วิทย์ครับ เราเป็น แต่ก่อนเราเฮ็ดงานข้าราชการตอนนี้เราเกษียณมาแล้ว เราอยากเลี้ยงผึ้งเพราะว่าเราได้ปลูกปาล์มไว้ตั้งแต่ก่อนๆพู้นล่ะครับ ตั้งแต่เราบ่ทันเกษียณเราปลูกปาล์มไว้ วันนี้เราอยากให้มีผึ้งมาผสมเกสร เราก็เลยไป แบ่งเอาผึ้งของผมมาไว้ สองกล่องขั้นแรกครับตั้งแต่ที่แรก ตั้งแต่พู้นล่ะตั้งแต่เดือน เขาเก็บน้ำแล้วตอน เมษาพฤษภา พู้นล่ะครับ ที่ผ่านมา วันนี้ก็เลยมาเยี่ยมบ้านเรามาเบิ่งป่าปามเรา บ้านเราก็อยู่ เนี่ยครับเดี๋ยวจะเบิ่ง ที่บอกพิกัดบ้านเรา นี่ครับเดี๋ยว พาเบิ่งทางพิกัดของบ้านเราก่อน นะครับ พิกัดบ้านเราก็อยู่ เส้นทางนี่นะครับจากบ้านมอจอมศรี เนี่ยมอจอมศรีทางเส้นนี้มันสิลัดออก เป็นถนนใหญ่ครับ ลัดออกไป พูดละไปบ้าน นาจานครับออกสีชมพูครับถนนเส้นเนี่ย อันนี้ก็สวนปาล์มเราครับติดกับทางเลย ขันไม้อยากมาเห็นของเราก็ มาจอดเบิ้งก็ได้ครับ มาจอดแวะหาเราถามเรา นะครับปลาปามเรานี่แปลงหนึ่ง ที่อยู่รอทาง นะครับบริเวณบ้านเราเรา ล้อมหัวไปอย่างดี เราจัดสวนดีดี มีร่องน้ำครับ มีร่องน้ำในสวนปาล์ม เราอยากให้เพิ่งผสมเกสร ปาล์มก็ที่ได้ดกว่าท่านเราว่า ครับที่พาไปเบิ่งขั้นตอนการ เตรียมกล้อง กับเจ้าของบ้านเพิ่นครับ
นั่นบ่ได้หรือเลาะเล่าเฮาบ่
นั่นนั่นเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวจังว่าเดี๋ยวพ่อเราไปเบิ่งวะ
เป้าสีดาไหม
เออให้พ่อเราไปเบิ่ง
สวัสดีพ่อ
เออ
สวัสดีครับ
เอาเอาสวัสดีครับพ่อครับเอาเอาเบิ่งดูเฮ็ดจังไดเนี่ย เออจัดการแบบใดบอกวิธีกรรมวิธีการเด้อ
ปัจจุบัน คิดคิดว่าจังไดเขาอยากอัน เลี้ยงผึ้งน้ำมู
อ่าก็เห็นพ่อเลี้ยงนึงล่ะเห็นพ่อมีความรู้มีนั่นก็อยากมาศึกษาเนาะเลยเห็นไม่มีสวนปาล์ม เออเลี้ยงเฮ็ดปาล์ม
ครับ
เออเฮ็ดปาล์มอยู่ก็เลยหาเที่ยวพ่อไม่ได้กินปาล์มผสมพันธุ์ปาล์มให้นะ
ครับมันก็จะผสมเกสรให้เฮาเนาะ
ก็เลยอยากเลี้ยง ครับเออมันผสมเกสรให้
ผึ้งนี่ผสมเกสรให้พร้อมเขาก็ได้กินน้ำพร้อม
ครับครับ เออเออ แล้วก็อีกอย่าง
เขาก็บ่ได้เลี้ยงได้เกี่ยมันบ่เนี่ย
ครับ
เขาก็ตั้งไว้ตามปกติ
อืม มันขยันผึ้งเนี่ย
มันก็สิค่อยหายเองมันฮอดยามเก็บเขาเขาไม่เก็บเอาน้ำ
ครับมันบ่ขี้คร้านคือคน
เขาได้หลายเขาก็ได้ขาย
เออ
คันได้หน่อยเขาก็ได้กิน
ครับ
บ่ได้ซื้อ
ไม่ได้กินบ่ได้ซื้อละ
อันนี้มันก็เป็นผลพลอยได้
เออเออ
อีกอย่างหนึ่ง
เลี้ยง เออ
ครับวันนี้ ปฏิภาคคุณพ่อเตรียมกล้อง
ครับครับเออเตรียมกล่อง
ที่ไปตั้ง ครับปฏิภาล้นกองทำความสะอาดกอง
ล่นกล่องเขาเจ้าเอิ้น
ท้าไข่
เขาเจ้าเอิ้นต่อผึ้งแต่ต่อไม้แต่
ท้าไข่
เออท่าไข่
เวลาไข่ไข่ผึ่ง
วิธีท่าไข่
พวกเราพ่อวางไว้พวกเราเอาถึงทางแล้ว
เอานั่นนะพ่อ
เนี่ยครับหมองหมองอยู่นี่อยู่อยู่บ้านเดี๋ยวพ่อ
บ้านจอมศรี
บ้านจอมศรี
จอมศรีตำบลหนองเขียดเนาะบ้านเลขที่เก้าสิบห้า หมู่สองหมู่สองบ้านจอมศรีครับ
ครับ อำเภอชุมแพเนาะ
ตำบลหนองเขียดอำเภอชุมแพ
ตำบล ครับ พ่อปลูกมาจากปีแล้วปาล์มเนี่ยคือตัวใหญ่แล้ว
มันกะปลูกได้สิบกว่าปีเนาะสองปีครึ่งมันก็เก็บมาตลอดละ
มันที่มีผึ่งมันนี่มันต่างเก่าหรือไม่บ่
ก็จังว่าอยากลองเบิ่งเห็นอยู่ใต้เพิ่นเลี้ยงว่าเพิ่นว่าเพิ่นส่วนมากเพิ่นเลี้ยงผึ้งมันผสมเกสรดี ก็เลยเอ่อเฮ็ดให้ปาล์มหน่วยมันสมบูรณ์นะ
ครับมันติดง่าย
เออ ครับมันติดง่ายมันติดลูกดีแล้วก็
เขาเจ้าว่า ครับ
ผลพอได้พอได้กินน้ำผึ้งแน่นะ
ครับ
เออ มันได้มีปาล์มแล้วก็คือว่าเออผลพอได้เฮาเฮ็ด เห็นเพิ่นเฮ็ดก็อยากเฮ็ดน้ำเพิ่น
เอาเอาพ่อถูถูถูฝาน้ำถูฝาน้ำกัน
อืม
เอาไปเบิดส่วนเลยพ่อ
มันสามอัน
เอาไปเบิดเลยติ
สามอันเออไปเบิด ให้รถไถละไป
ขั้นตอนการถูก็ไว้ไว้หน้าทางกล้องคน
อ๋อ
ไม่
ฮะ
ทำ
ถูนี่ต้องถูให้ทั่วเล่นบ่
ทำถูถูไปทั่วเลย
อืมอืม ทั่ว
ถูแล้วผมจะไฟล้น
อืม เออถูช่วยกัน เอา พอเราสิบอกความรู้บอกวิธีการวิธีการการถู
แนะนำแนะนำให้เราอยากให้เรารู้จักเราได้เฮ็ดได้
เออแนะแนะนำแนะนำวิธีการ เออ บ่เป็น
ครับ
ก็ถือว่าเรียนรู้ละ อยากเฮ็ด
ว่าผมเฮ็ดมาก่อนเฮ็ดที่แรกก็เฮ็ด
ครับ
ก็บ่รู้คือกันละ
ครับ
เฮ็ดเศร้าๆเฮ็ดจนว่า
เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เซียน
ด้านด้านหลัง
พ่อพ่อ
ด้านหลังบ่ถูก็ได้
ด้านหลัง ด้านด้านล่างถูบ่พ่อ
ครับด้านพื้นด้านพื้นบ่ถูก็ได้
โอ้พื้นบ่ถู
ถูทั้งข้างทั้งหน้า
ถูข้างบ่
ครับหน้าทั้งหน้าทั้งเข้าทั้งออก
ข้างกัน กันหน้าทางเข้าทางออก
ครับ มันก็บ่ยากหรอกครับคันถ้า
แต่ว่าอัน
มันมีครบทุกอย่างแล้ว
ของพ่อมันกะเข้าไว้เพราะว่ามันพ่อเลี้ยงหลายแล้วเผิ่งมันกระจายแล้วแม่นบ่ล่ะ
มันหลายมัน มันมี มันมีผึ้งขยายมาแน่
อันนี้มัน เออมันขยาย เผิ่งอยู่หันมันก็หลายมันก็อันนั้นอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้มันก็บ่ทันมีปานใด ถ้ามีผู้เลี้ยงหลายก็สิอันนั้นไวแม่นบ่พ่อ
บ่ปีหน้านี่ก็หลายแล้วเนี่ย
แม่นบ่
สองสามปีนี่ก็
เออ
ห่วย หางหนึ่งหางหนึ่งมันก็สิขยายออกได้
อืม
หลายกล้อง
ผึ้งห้างหนึ่งมันมีนางพญาจักตัวมันสามารถผลิตนางพญาได้จักตัว
มันสิมีทีละตัว
โอ้เจ้าละตัว
คันถ้ามันผลิตออกมามันก็สิท้ายท้ายลูกน้องมันแยกหางไป
โอ้นั่นละก็เพื่อเพื่อที่มันแยกนะ
ครับ
ถ้าเพิ่ง
มัน มันมี ออกมาสองตัวสามตัวมันก็ ตัวใดเก่งมันก็ได้คล้องเมียง
โอ้
ที่จะพาลูกน้องออกไป
แต่ว่าอยู่ได้แค่ห้างเดียวตัวเดียวเนาะ
ถ้าออกมาห้องกันหลายๆตัวนี่มัน
มันสิแยกไปเอง
มันก็ซีนสู้กันตัวเก่งก็ได้อยู่
เออ โอ
ตัวบ่เก่ง้มันก็
แย่งรังกัน
บังคับแย่งกันหนีแย่งกันไง
แย่งรัง เป็น
ก็จะพากันแยกออกมาทีละชุดทีละชุดมันก็สิห้าชุดหกชุด
อืม
แต่ละกองแต่ละหางผึ่งนะ
พอดีเอามีห้างให้มันอยู่
ครับ อันที่ตรงยางครับมัน ติดหู
ข้างหน้า
ผมไปผู้เดียวก็เฮ็ดแบบนี้แหละ
เอาอันใด
เฮ็ดอยู่
อันใดบ่ทันท่าเจ๊
ในดงในป่าก็ได้
ทาไปแล้วอันนี้ล้นแล้ว
ท่าไปแล้วเออ เออ อีกข้างเธอ เออนะ พ่อบ่พอซ้ำ
ครับไม่ได้บ่ยากหรอกเฮ็ดอันนี้ก็ได้
พ่อบ่ซ้ำนี่หนาพ่อไปเพิ่งขี้เพิ่งพ่อไป
ฮะ พอแล้ว
เจ๊
เดี๋ยวไปเที่ยว นี่ที่ม้วนอีกคนอีกไหม
อืม
เนี่ยมันมันมันบ่ทันเข้าเขาก็จังท้าเรื่อยๆ
ครับ มากระตุ้นให้มัน
ครับวันนี้ก็เอานี่พ่น
โอ้ฮิโรโมน เจนี่
นี่พึ่ง
เจนี่พึ่ง
หอมบ่บัดนี้กินบ่
อืมหอม โอ้ กุญแจอยู่ในรถไถมั้ยเจ๊
ครับ
สองขาโอ้ท่านถอดขามาขาหนึ่ง เดี๋ยวพอไปเอาขาก่อน
นี่ขั้นตอนกระติบ ที่ไปหาหมองตั้งตัวป่ะเนี่ย
หามองตั้งเดี๋ยว สั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเจอมาเดี๋ยวเจอไปถอดเอาขาขาเนี่ยนั่นไหม เอาเสียมไปน้ำมันเลยดึงขึ้นได้เลย
ขาเลย
นั่นนะ
นี่ครับ ผึ้งที่เราไป เอามาจากผม แล้วว่าอยากให้มาผสมเกสร นี่ครับมันก็มี คึกคักอยู่พอสมควรครับ ก็อาศัยผึ้งกล้องนี่แหละครับที่ ที่ไปแพร่พันธุ์ ที่แยก นี่ครับกล้องหนึ่ง แยกออกตัวกล้องนี่ผมคิดว่า มันน่าสินอนเข่ามันบินออกบินเข่าห่างๆเจ้าของเราว่า นะครับผมจะพาเขาไปเบิ้ง ส่วนปาล์มเลาะเบิ้งหม่องที่ตั้ง ในส่วนเรา ครับหน่อไม้เราก็บ่อึดฮอดยามนี้ยังมีหน่อยหน่อไม้เกิด เซ้ยหน่อไม้น้ำเราดี นะครับเราเปิดน้ำเปิดหยังใส่ เห็นไหมครับส่วนปาล์มเราเราจัดระบบดี เปิดน้ำใส่ต้นไม้เปิดน้ำใส่สวนปาล์ม เห็นไหมครับ ฟังนี่ นะครับปาล์มเรา ข้างล่างก็เปิดน้ำหด โอ้เราเห็นระบบน้ำดี นะครับเราเห็นไว้ทุกต้นทุกต้นเลย มันจะเปิดน้ำใส่เป็นแถวเป็นแถว นะครับผึ้งก็ยังหน่อยอยู่ ผึ้งเพราะว่าผึ้งมีกล้องเดี๋ยวมันสิ ผสมเกสรบด ทั่วถึงแล้วว่าป่ามันป่าใหญ่ นี่ครับ สิพาไปเบิ้ง หม่องตั้ง นะครับบริเวณป่าปามเราสวนนี้ เป็นสามแปลงครับ เป็นยี่สิบกว่าไร่ประมาณนี้แปลง ปามเราต้องเป็นคนละแปลงติดกันอยู่นี่แหละ นะครับสิพาไปเบิ้ง หม่องเราตั้งไว้พาเราตั้งไว้ แต่บ้านนี้คือเบี้ยงปก กระเบี้ยงคุ้มบ้านนี้ครับเพราะมันฝ้าวเพชร ฝ้าวฝ้าว ตั้งในสามกล้องครับ ผมก็เลยเรียกบอกเราว่าให้เอา นอกๆจากสวนปาล์ม เพราะมันมันจะเป็นการ เกะกะกับใบปาล์มเรา นะครับ กล้องนี้ ผมที่หันหน้า หันหน้าไปทางโล่งๆครับเนี่ย เห็นบ่ทางนั้นโล่ง ให้มีร้านบินร้านเผิ่งบิน ลักษณะการตั้ง ครับ เผิ่งมันก็จะบินออกบินเข้า ข้างหลังมันก็เป็นป้ามืดๆครับ เผิ่งมันมักแบบนี้ เนี่ยครับกล้องที่สอง นี่กล้องสอง อวยหนามักลักษณะเดียวกัน นะครับ ออกไปด้านนี้ อวยหน้าใช้สวนปาล์ม เขาก็ที่มาหากินเจสรปาล์มเขาที่มาเห็นกล้องเขาก็ที่มาเขานี่ละวะ ปิดจังตะเกา คุณครับกล้องที่สาม ที่ตั้งไว้แล้ว เห็นบ่ครับนั่น นี่ได้อุ้มไหม เขาก็ที่ออกมาให้คือเก่าละที่ออกมาหากินข้างนี้ นะครับบรรยากาศที่พาพ่อแม่พี่น้องเบิง ในบริเวณสวนปาล์มเรา เราจัดระบบไว้โอ้ยัง เรียบร้อยเลย หญ้าก็บ่งก สำหรับผู้อยาก มาเบิงของเราก็มาเบิงได้ครับ สวนปาล์มเรา เบิงวิธีหม่องตั้งห้องเพิงคันห้าว่าไปบ้านผมมันอยู่ไกล แต่ว่าบ้านผมมันอยู่บ้าน เขตสีชมพูของเรานี่อยู่เขตชุมแพ เราอยากได้มาไว้ เห็นผู้อื่นเลี้ยงว่าได้ ได้กินน้ำหวานแล้วก็ได้ ผสมเกสรพร้อมน้ำผึ้งก็ได้กินเราคิดว่าแบบนี้ เราก็เลยสนใจ เราก็เลยไปหาผม ผมก็เลยแนะนำให้เรามาตั้ง ครับ พิกัดก็คือว่านะครับ ติดถนนใหญ่และทาง ผ่านบ้านเราก็ได้ใกล้ๆทางคันถ้าอยากมาเบิ่งก็ได้ สำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องครับผู้ที่ ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบครับ ครับขอบพระคุณครับ คันห้า สนใจอยากกินน้ำผึ้งก็โทรติดต่อผมได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ หรือว่าอยากได้ไข่ผึ้ง ก็ติดต่อได้ครับ คุณพ่อ เบอร์โทรขันห้ามีคนอยากติดต่อเบอร์โทรอย่างก็เหรอ ครับเบอร์โทรเจ้าของสวนปาล์มเพิ่นนะครับเด้อ ศูนย์ แปด หก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์ แปด หกไม่ยังมาเนี่ย
สี่หกสอง
สี่ หก สอง
แปดห้าหนึ่งสี่
แปด ห้า หนึ่ง สี่ ครับนี่เบอร์คุณพ่อวิทย์ครับ เจ้าของสวนปาล์ม คันห้าสนใจอยากมาหาเรามาแวะเราได้ติดทาง นี่ละแวะบ้านหมอจอมศรีลัดออกไปบ้าน ที่แยกอาจารย์ครับพิกัดบ้านเราอยู่ เราปลูกปาล์มมาเบิ่งวิธีปลูกปาล์มแล้วครับโอ้เห็ดยางสะอาดสะอ้าน น้ำระบบ ดีครับ ระบบน้ำ ครับสำหรับคลิปนี้กับ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องครับกดติดตามคันห้าเห็นคลิปนี้ว่ามีประโยชน์ ก็สวัสดีครับ